ไอ้สัตว์
อุ้ยเฮียยัดแม่สัตว์ คุย
Nightmares creep while you and me repeat.
นี่มานี่
กูมาล่าผีอ่ะ
ตามมาตามมา
เนี่ยกูแต่งตัวมาไล่ผีเลยเนี่ย
อันไหนอันนั้น3-4คนนี้แหละ เฮ้ยอันนี้เวลาเหลือ5แล้วไอ้เหี้ยเอานี่ดีกว่า18เนี่ย พร้อมพร้อม
เพิ่งกดมาจาก
กดข้ามเลยก็ได้
กูแปะเอ้ยอ๋อ
โอ้โห
มันไม่น่ากลัวหรอกนี่ใส่หูฟังกูใส่สองข้างเลยอะไม่กลัวด้วยมา
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย กูลดเสียงก่อนเลยอันดับแรก
<laughs> เดี๋ยวเปิ
เฮ้ย เฮ้ยเมาส์หายเฮียเมาส์หาย
ดเสียงในนี่ก่อน เปิดเสียง Roblox ก่อน ระดับเสียง
กูลดเสียงก่อนเลย
เอา2แล้วกันคนดูจะได้ยินเสียงด้วย
กู ปรับ10พอกูเล่นจอเล็กได้ปะ
มาละ <laughs>
เดินโยกเพราะโลกมันเอียงเว้ย
ผมไม่ได้เติมอ่ะนะ
เฮ้ยเฮีย
เชิงเอาลงศพมาด้วยเหรอ
อืม เอ้ากูมาไล่ผี
เอาจีจอยมายัง
แป๊บนึง
โหลดอยู่บ่
เฮ้ยพาราไดเอขาย
โอ้ค่ารหัสลอง
ไม่กูแชร์ ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
กูเข้ามา
เอ้ามึงอยู่ไหนกัน ปะ
ไม่เป็นไร30 นาที เฮ้ยสวัสดีโจร 500 ด้วยนะครับลืม
เฮ้ยกูเข้าในโทรศัพท์อุ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยมันหาเดียวกันนี่หว่า
หวัดดีคนดูเลยอ่ะสวัสดีโจร500ด้วยนะครับ
ไม่เราต้องไปไหนนี่
ไม่รู้อ่ะเดินไปเรื่อยๆปะ ใครน่ะไอ้เหี้ย
อุ้ยมึงกูเจอใคร
ใครน่ะ เฮ้ยใครน่ะกูสั่นแล้วตัวสั่นแล้วตอนนี้
เฮ้ยกูก้มหน้าอยู่ตอนเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยหาย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เหี้ยอะไรวะ
เราเจอ
เฮ้ยเฮ้ยกูย่อก่อนกูย่อก่อน
อะไรวะ อะไรวะ
What does that mean?
เหี้ยเหี้ย เสียงน่ากลัวจัด
Where is that?
กูลด
อะไร
กูปิดเสียง <laughs> กูปิดเสียงกูปิดเสียงก่อนอย่าเสียงน่ากลัวเกิน
ไอ้
เฮ้ยกู
กูลืมตกใจ
เฮียกูใส่หูฟังอันหูสองข้างอ่ะเสียงยังน่ากลัวเลย
เนี่ยกูย่อจอเล็กแล้วเนี่ย
อะไรวะ
It gets worse every night.
เฮ้ย
เฮ้ยจอขยายจอกัน
มันแย่ลงทุกคืน
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงภารกิจ
อุ้ยสวัสดีคุณไอซ์อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม้เข้าดูคุณไอซ์ดีไหมสวัสดีคุณไอซ์ด้วยนะครับ อุ้ยทำไมคุณไอซ์ขาวจังเลย
อุ้ย
ขอโทษครับขอโทษครับ เดี๋ยวโฮขอส่องคุณไอซ์ก่อนนะ
มึง
คุณไอซ์อย่าเพิ่งออกนะคุณไอซ์ โอ้โหย โอ้โห
เกินไปเพื่อนเบาเพื่อนเบา
เฮ้ยคุณไอซ์เข้ามาดูผมไม่กลัวผีเลยอ่ะคุณไอซ์
เฮ้ยผีรออยู่ไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
ผมไม่กลัวผีแล้วคุณไอ
อะไร
ไหนมันให้เราทำอะไรอ่ะ
กูแล้วถ้าเจอผีต้องทำไง
<laughs> ผมขอโทษนะครับคุณไอ
มึง
เจอผีกด จด control tab เข้าไปดู
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเหี้ยไม่แม่สัตว์เอ้ยฟ้าผ่าพ่องเสียงดังขนาดนี้
โอ้โหแค่เสียงฟ้าเนี่ยนะเพื่อน
ไอ้เหี้ย
คุย
ไม่เราต้องหา
มันไม่เห็นขึ้นบอกเลยเนี่ย
เฮ้ย
เราต้อง
อันนี้อะไร
มีหน้า
ไปที่ห้องครัว
ตัวห้องครัวอยู่ข้างล่าง
ห้องครัวอยู่ด้านล่างดิ ไปดิเอาไปก่อนเลย
เออ เฮ้ย
ใคร
อ่ะกูเดินหันหลังอ่ะกู
กูเอง
moonwalk อ่ะ
ใครตึงๆใครตึงๆไปก่อนเลยอ่ะ
ไปได้เพื่อน นำเลย
ไม่ไม่ใช่ตรงนี้
กูไม่กล้าไปว่ะ อันนี้ประตูหน้าบ้าน
เฮ้ยนี่ดิกูว่ามันอยู่ฝั่งนี้ไว้ห้องครัวเนี่ยเนี่ยมันกระพริบเนี่ย
ใช่บอกเปิด
นี่ไงโอ้โหโอ้ยเชี่ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยเสียงเฮียอะไรอ่ะ
What was that?
เสียงอะไรวะ
It sounded like it came from upstairs.
เสียงอะไรวะ อุ้ยอุ้ยเฮีย
Let's check it out.
มันได้ทำอะไรนะ
ไหนพวกมึงไปไหนเนี่ยไม่รอกูเลยอ่ะ
อ๋อนี่ไงเจอแล้วไอ้เหี้ย
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ตรวจสอบเสียง
ไหนวะ
ตรงนี้มันแตกใช่ปะ
ให้ทำอะไร ไหน
ตรงไหนอ่ะ
อยู่ไหนนี่เจ๊
ไงเห็นปะ ตรงพื้นอ่ะ
อันนี้มันมีตั้งนานแล้วเนี่ย
อ้าวเหรอ
ใช่ใช่
โอ้ยสวัสดีโตโร่บราวน์เลยนะครับ เฮ้ยสวัสดีคนดู3คนใน YouTube ด้วยนะครับ
เชี่ยมันจะพูดเนี่ย Go back to
กลับไปที่ห้องของคุณ
อุ้ยมันบอกว่าให้กลับที่ห้อง
your room
กูกลับแล้วกูกลับแล้วกูกลับก่อนเลย
ตรงไหนไหน
ห้องนี้ห้องนี้ใช่ไหมวะ
อุ้ยไม่ใช่ตรงนี้
Diary.
เอาเลย
No.
ใช่ปะ
ตรงไหนอ่ะ
Came up.
เฮ้ยปิดประตูทำไมอ่ะ
อุ้ยอย่า
กูกลับเลยกูกลับ
Diary that I
กูปิดประตูกูปิดประตู
ปิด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 
กูกลัวกูกลัว
ปิดประตูใส่หน้ากู
ผมกลัวคนดู คนดูผมกลัว
I could find it.
เฮ้ย
I could finally
กูเพิ่มเสียงก่อนไม่ได้ยิน
เฮ้ยคนไอซ์ยังอยู่ คนไอซ์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมกลัวผี
<laughs> ยิงถูกใจเนาะ
เฮ้ยคนดูใน YouTube เข้ามาดู TikTok เร็วคนดู
มันให้เรา
คนดู เฮ้ยขอบคุณครับคุณไอซ์ผมมีกำลังใจเยอะเลยไม่กลัวผีแล้ว
เขาบอกสู้ๆเพื่อนสู้ๆไอ้ยเขา
เฮ้ยประตูเปิดเอง
ให้หาไดอารี่
ประตู
กูเปิดกูเปิดกูเปิด
ไม่ใช่บอก
ให้มันให้หาไดอารี่
นี่ไงแดรี่นี่
เออแล้วเจอปะตรงไหน
ไม่รู้อ่ะ
ปะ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 
เฮ้ยเนี่ยเปล่าในลิ้นชัก
ลิ้นชักเปิดได้ปะ
เออใช่ใช่เปิดได้
อืมขาสั้นเลยไอ้เหี้ย
นี่ กูเป็นไอโชว์สปีดอยู่ปะ
ไม่เห็นมีเลย มันขึ้นเตียงไม่ได้เหรอ เฮ้ยขึ้นได้
เหนื่อยอะไรเจ
มีสูตรมีสูตร
๊ ขึ้นลิ้นชักขึ้นลิ้นชักก่อน
อุ้ยไม่เห็นอ่ะ
ปะปะปะ
ประตู
มันต้องหา
เราจะไม่กลัวผีเว้ย มันก็แค่
เออ
เออกูไม่เอ้ยกลัวเว้ย
อย่าไป
มันก็แค่เกมนะ
เราอย่าไปกลัวมัน
อย่าไปกลัวมันแค่เกม
จริง
เดินไปเลย
เฮ้ยทำไมตรงนี้มีเลือดวะ
ไหน
ใครเลือดออกอ่ะ
เชือดไก่เขาเชือดไก่เขาเชือดไก่
นี่
ไอ้ยนี่ไงที่มันแตกปะเนี่ย
เออ
เออใช่
เฮ้ยไฟเลือดกับพริบสิ คุณดูเข้ามากด
มันเปิดผับเปล่าเปิดผับ
เข้าจอเข้าใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ไปข้างล่างก่อน เฮียเอ้ยกูเล่นจอเล็ก
โอ้
<laughs> กูปิดจอเล็กก่อน เล่นจอเล็กก่อน นี่ห้องนี้ยังไม่เคยมาสำรวจเลย
What is the
เฮ้ยเหี้ย
ทำไมไฟปิดอยู่
ทำไมไฟยัง
กูถอดหูฟังได้ปะ กูถอดหูฟังได้ปะ
กูถอดละ
เปิดไฟแล้ว
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเหี้ย
เฮีย
เฮ้ย
นักเต้นอาราเล่
ลำไทยเหี้ยลำไทย ลำไทย
มึงมันจะพุ่งมาใส่หน้ากูแน่
อุ้ยกูว่ามันกรี๊ดปะเนี่ยไอ้เหี้ย
เออถอดหูฟังก่อนเด้อ
เสียงโคตรดังเลยมึงอย่ากรี๊ดนะ
ถอดหูฟังก่อนเด้อเฮีย
ลดเสียงก่อน
มึงกูว่ามันต้องพุ่งมาใส่หน้าแน่
เสียงน่ากลัวจัดอ่ะ
Sophie!
อุ้ย
โอ้ฟรี
Was that really you?
เล่นเต็มนี่แหละ โซฟี่นี่คุณหรอ เปิดประตูดิในห้องนี้มีอะไรวะ
ไม่ใช่
นี่ไงไดรี่ปะ
ๆคือเราต้องหาอะไร
นี่ไดรี่ปะ
ไหน
อ้าวไอ้เหี้ยต้อง
อันนี้มันเทปไม่ใช่เหรอ
กูต้องหาอะไรวะนี่
คือ
มันดูภารกิจ
หา
มันเครื่องเล่นเทป
ตรงไหนวะ
<coughs> มันไม่รู้มันจะเด้งขึ้นมาเองอะเดี๋ยวข้างบนอะ
ปะปะปะ
เชี่ย
เราไม่กลัวผีแล้ว โอ้
เฮ้ย
หากุญแจไป
ไฟ
หา
ที่ชั้น
เดอะคี
กุญแจไปทางใต้ดิน
ใต้ดิน แล้วเราต้องไปหากุญแจจากไหนอะ
โอ้โห ไอ้เชี่ยกูเป็นลูกบ้านมึงไหมเนี่ยก็ต้องมาหาของให้มึงเนี่ย
เออโอ้เก๊ตรงนี้เปิดไม่ได้ <laughs> ขากูก็สั้นน้อยเออเป็นเด็ก3 ขวบไปดิตัวสูงเท่าเครื่องซักผ้าเองนี่
เฮ้ยเออเปิดปิดไฟได้ เฮ้ย
เออเปิด อุ้ยไอ้เหี้ย
กูขึ้นไปชั้นบนก่อนนะ ไหนวะมันให้หากุญแจ
อยู่ชั้นล่างเอง
ไป
กูว่ากุญแจมันต้องอยู่ด้านล่างเว้ย
นี่ห้องนี้เรายังไม่ได้เปิดเลยไม่ใช่บอ
มันเปิดไม่ได้
มันทำตกว่า
โอ้ ไปถึงไม่ไปไม่ได้อะ
<coughs> มึงถามโซฟีดิ
โซฟีหลับสนิทตลอดคืนเหรอ
เปิด ฮะเปิดชั้นใต้ดินคือ
มันให้เราไปที่ไหนอะ
ไปใต้ดิน
แต่กูถามให้
แต่เราต้องหากุญแจ
เออคือผิด
<laughs> พิมพ์มาอะไร
กูถามมันก่อนกูถามมันก่อน
โซฟี
รั่ว
Where the key
เออแล้วมันอยู่ไหนวะ
เอ้ยคุณไอซ์คุณไม่ไป คุณไอซ์ไม่ไปนอนหรอคุณไอซ์ พรุ่งนี้ไม่ได้ไปเรียนบอก
เฮ้ยนี่ไงไอสัตว์เอ้ยอยู่ในลิ้นชัก
เรียนยังไงปิดเทอม
บอก
หาไม่เจอได้ไงเนี่ย
ยังไม่รู้เลยว่าเขาเรียนที่ไหนนี่
เรียนมกรุงเทพ
เจอแล้ว
ใช่บอก ทำไมรู้อ่ะเจ๊
อืม เพื่อนกูล้อเล่น
นี่ไงเจอแล้วกุญแจ
เฮ้ยสวัสดีคนดู 3 คนใน YouTube ด้วยนะครับ
เฮ้ยกูเปิดแล้วกูเปิดแล้วกูเปิดแล้ว
มันอยู่ชั้นไหน ชั้นล่างปะ
อยู่ ลิ้นชักตรงห้องอ่ะ
อุ้ย teleport ลงมาเลยว่ะ
เฮ้ย
What's going on?
อุ้ยอุ้ยมึงเอาจริงป้ากู
เอ้ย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 
Or am I going?
ตกใจอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมองไม่เห็น
อุ้ย กูขึ้นก่อนกูขึ้นก่อนกูขึ้นก่อน
เฮ้ยเฮ้ยขึ้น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 
เอาแล้วกูล่ะ
<laughs> มึงอยู่ตรงนั้นแหละ อ๋อเปิดไฟ มีเปิดไฟด้วย
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วกูจะมองเห็นไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เปิด
เปิดไฟกด Y เหรอเปิด
ใต้ดินเอ้าก็เปิดแล้วนี่
อ๋อเปิดไฟกด
กด F กด F
F แล้ว Y เมื่อกี้มันให้ทำอะไรกด Y แล้วใครมันสรรหาสร้างห้องใต้ดินนี่
กูเหี้ยกูบอกเลย
อยู่ไหนอ่ะ
ฮะ นี่กุญแจ
เอ้า ทำไฟไฟมึงสว่างจังวะ
กดไม่รู้ดิ
อุ้ยเดี๋ยวอันนี้คืออะไรวะ ของบันไดขึ้น
อย่าบอกนะห้องใต้ดินมึงใหญ่ไปนู่นเลยอ่ะ
ไหน
<laughs>
เอ้าเพื่อนทำไมมึงเห็นไฟกูไม่เห็นไฟวะ
นี่นี่
ไฟกูเห็นมืดหมดทุกอย่างเลยวะ
ใช่บอก
ไหนประตูวะ
เฮ้ยประตูข้างบนเปิดแล้วเนี่ย
เอามันให้เราไม่หาอะไรอ่ะ
นั่นดิ
มันบอกให้เราเปิดห้องพ่อแม่ เฮ้ยไป
นี่ไงก็กุญแจอยู่นี่ไง
ห้องพ่อแม่
ไหน
แล้วเราเอากุญแจไม่ได้
มันหยิบได้เหรอ
อุ้ยทำไมสั่นวะ
เฮ้ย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 
อุ้ยอีเหี้ยควยถอก
เหี้ยแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
มึงพูดเลย
หลบหลบใต้โต๊ะหลบใต้โต๊ะ
กูพูดเล่น
พูดโคตรชัด
มึงจะโดนแบนไลฟ์ไหม
มันบอกว่าอันนี้อ่ะ
ไม่ดูหรอกถ้าไม่มีคนรายงาน คุณไอซ์ไม่รายงานหรอกใช่ไหมคุณไอซ์
เขาบอกว่าเอาไปหนึ่งรี
หนึ่ง report
หนึ่งรีพอร์ต
<laughs> เพื่อนเพื่อนผมพูด พี่ฟังผิดหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพวกมึงอยู่ไปอยู่ไหนกันนี่
อยู่ที่เดิม
เมื่อกี้ให้มันให้หาอะไรอ่ะ
ที่เดิมคือที่ไหน
ข้างล่างชั้นใต้ดินอ่ะ
ข้างล่างอ่ะ เนี่ยข้างหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ย
มันให้เราไปห้องพ่อแม่เว้ย
มีกุญแจแล้วเหรอ
ใช่อยู่ชั้น
เอา เอาหยิบไปแล้วก็ไม่บอก
เฮ้ยห้องพ่อแม่อยู่ไหน
ชั้นบนปะ
ห้องพ่อแม่อยู่ไหนวะ
ขอโทษสังคม
ไปได้ยัง ไปได้แล้ว
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
ไม่รู้เดิน
โอ้โหไอ้เหี้ยมาอย่างงี้อีกแล้ว
เดินตามมาก่อน
กู
กลัวนี่นี่ อะไรวะนั่น
เฮ้ย
มึงอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเขามาลำไทยอีกแล้วอ่ะ
เมื่อกี้มึงอยู่ชั้นล่างมึงมาหากูชั้นบนอีกแล้วเหรอ
ไว้
มันมีประตูลับ
เอ้าปิดเพื่อ
เอ้ย
เอ้าเมื่อกี้กูก็เปิด
ไม่มีประตู มีประตูอัตโนมัติด้วยว่ะ
กูเปิดแล้วแล้วมึงปิดเพื่ออะไร
จริง
โอ้ยเหี้ยสัตว์ คุย
พ่อมึงอะ
หัวใจกูจะวายเหี้ย
สัตว์ ไอ้เหี้ยขนกูลุกเลยไอ้เหี้ย
เคยเอ้ยขนตูดลุกเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูก้มกูก้มกูก้ม
I haven't been in this room since
กูกลมด้วยคน เฮ้ยสวัสดีคนดูเหี้ยแบบนี้ไม่น่ากลัวว่ะ
This doesn't
เหี้ยกูสะดุ้งเลย
เออมันก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่
กู
feels like they are.
สะดุ้งโหยง
กูไม่มีซับไทยด้วยกูฟังไม่รู้เรื่องเลยตอนเนี้ย
โอ้มึงมา
โอ้ย
ใส่หูฟังกับกูไหมจอย
กูไม่ได้ใส่
อีเหี้ยเอ้ยใส่หูฟังเพื่อเพิ่มอรรถรสในการเล่น
กูใส่ไม่ได้กูเล่นใน iPad
อ๋อ เปิดดิตู้เสื้อผ้ามีอะไรวะ ไอ้เหี้ย
ไม่มีเปิดไม่ได้
เปิดได้อะ มัน
เออต้อง
ให้หา
ปิดปะปิดเพื่อแอบ
อะไรอะ
ไม่รู้มัน
ผีปะ
บอกว่าให้ค้นหาห้อง
แล้วมึงมีไม้กางเขนอ๋อ
เฮ้ยนี่ไงห้องอี
ลืมไป
เฮ้ยนี่ไงกูก็มีกูก็มี
ไม้กางเขนกันปีศาจนี่ว่า
อุ้ยมาดูในนี้ดิ
เหี้ยเมื่อกี้กูดุ้งไง
ใครก็ได้
เฮ้ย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 มันหนืดหนืดอะไรอะ
เอ้า ทำไมตาผ้ามัววะ เอ้าหัวของฉันเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่ไง
หัวของ
มันเจ็บ
มัน
ฉันเป็น
เป็นอะไรโดนกระแทกเหรอ
เนี่ยมันเห็นป่ะเนี่ย
โซฟี่เป็น หัวของฉัน
In danger?
คุณไอเมื่อกี้ตกใจไหมคุณไอผมเกือบสะดุ้งหัวใจลงไปอยู่ตรง
คุยเก่งขึ้นมาเลยเนาะเพื่อน
หัวใจลงไปอยู่ตรงเท้าเลย
เอออีแท็ก
เอาเดินได้แล้วนี่ เจออะไรอ่ะเจอเทปเหรอ
อุ้ยมันเขียนว่าเท
อ๋อมันให้เอาเทปไปใส่
เราต้องไปเปิดข้างล่าง
ด้านล่างบ่ โอ้
อุ้ยเหี้ย
ยเหี้ย ไอสัตว์เอ้ย
อุ้ยพ่อมึงอะไอ้สัตว์
มึงโผล่มามึงก็บอกกูหน่อยสิ
โอ้ยมันจะบอกได้ไง
เอ้ยเมื่อกี้ได้อะไรอะ
บ้าตาย
ในลิ้นชัก
ตกใจตาย
อ้าวไม่มีเหรอ
ได้เทปได้เทป
แล้วอันนี้ต้องทำอะไรเนี่ย
เอ๊ะหวังว่ามันจะไม่โผล่มาอีกนะไอ้เหี้ย
ต้องไปเปิดข้างล่าง
กบมุ้ยกลมหน้าก่อนไอ้เหี้ย
อุ้ยเหี้ย
อะไรตก
พี่แท็กจะไปกลัวแท็กจะไปกลัว ถ้าเขาบอกว่าตกใจแท็ก
โอ้ยกูจะตายไอ้เหี้ย จะไปกลัวเหี้ยอะไรเมื่อกี้ก็เกือบตายอยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวกูเดินตามมาอุ้ยอุ้ย
ไม่เอาครับเจอผีผมวิ่งหมด
ใช่ไม่ใช่เราต้องไปตรงไหนนะ
ไม่รู้
ใส่เทปใส่แล้ว
เออห้องมีเทปเนี่ย
<laughs> เดินเดินตามอย่างเดียว เฮ้ยใส่เทปเหรอ
ใช่ มันอยู่ตรงไหน
ห้องนี้ดิ
That's
ห้องนี้ห้องนี้
my father's voice.
อุ้ย นั่น
What's going on?
ปิดประตูก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งโผล่มาอีกไอ้สัสปิดกระเปิดอันไหน
กู
ปิดกระเปิดอันไหนมันปลอดภัยกว่าวะ
เอาจริงไหมถ้าเปลี่ยนโซฟีเป็นมึงกูก็ตกใจนะเว้ยหน้ามึงอะ ไอโชสปีดอะ
Tears. Shadow?
อันไหนนี้อันนี้หรือเปล่า
เพื่อนเพื่อนเพื่อนไปนอนเพื่อน
บอก อุ้ย
เออ
เฮ้ยเอ้ยเสียงเชี่ยอะไรวะ
ทำไมโลกมันกลมทำไมโลกมันกลมขนาดเนี้ย
ขนาดเนี้ย
นอนเลยเด้อ
นี่ไงนอนได้
นอนเลยเด้อกลัวผีนอนเลยเด้อ
อุ้ย
เฮ้ยกูว่า
มึงอย่าเพิ่งอย่าโผล่มาตอนกูนอนนะ
กูถอดหูฟังก่อน
กูถอดหูฟังก่อน ผมถอดหูฟังก่อนนะคนดู